ท่านผู้รับชมรับฟังในรายการดูดีมีธรรมทางช่อง 9 ทุกท่าน บรรดาศิษยานุศิษย์ได้ ปรารภจัดงาน อายุวัฒนมงคล อยากจะบอกกับท่านผู้รับชมรับฟังว่าคำว่าเกิดบุญเกิดกุศลก็คือเราต้องจัดวันเกิดให้ฉลาดถ้าพ่อแม่เรายังมีชีวิตเป็นอยู่ เราจะต้องนึกถึงเป็นคนแรก ลูกควรจะกราบไหว้พ่อแม่ อาตมาก็พ่อแม่เสียหมดแล้วก็ได้ นำอาหารหวานคาวอันประณีต พวงมาลัย ไปบูชา แล้วก็นึกถึงพระคุณท่าน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่าน ฉะนั้นทุกคนควรจะต้อง ทำบุญทำกุศลให้พ่อแม่ซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ ของกินของใช้ให้พ่อแม่ทุกคน ลูกต้องคิดอย่างนั้น ทีนี้เกิดมงคลก็คือเกิดความก้าวหน้า คนเราจะมีความก้าวหน้าในชีวิตนั้น ก็จะต้อง ให้ทานรักษาศีลแล้วก็ปฏิบัติธรรม ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราทำงานอะไรรับราชการอะไรต้องขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนเป็นคนกตัญญู อย่างนี้เราจึงจะมีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรือง ฉะนั้น ขอให้เราทุกคนคิดไว้ว่ากิจโฉมนุสสปฏิลาโภการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยาก กิจฉังมัจจานชีวิตังเกิดมาแล้วจะมีชีวิตให้ยืนยาว ก็ยาก กิจฉังสัทธรรมัสวนังการที่จะได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็ยาก กิจโฉพุทธานมุปปาโท การเสด็จอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้นยากกิจฉังมัจจานชีวิตังหลายคนเกิดมา แล้วก็ตายตั้งแต่ยังเด็กเรียกว่าตายยังไม่ถึงเวลาตาย ตายเสียก่อนอย่างนี้แหละฉะนั้นก็ขอให้เราทุกคนเนี่ย จง สร้างชีวิตไปในทางที่ถูกที่ควรก็คือไม่โหดร้ายไม่ใจอยากไม่มากรักไม่ปากชั่วไม่มัวเมาเราจึงจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า แล้วก็ให้เราถือโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมเราก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เอาธรรมะมาไว้ในจิตใจเอาสติปัญญามาไว้ในจิตใจพูดทำคิดใช้สติปัญญาพิจารณาในกิจที่ทำคำที่พูดเราก็จะสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา นี่คือการ ทำบุญวันเกิดหรืออายุวัฒนมงคล เราก็จะมีอายุวนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ แล้วก็ขอแถมท้ายว่า อาตมาภาพในฐานะเจ้าวาดวัดสระแก้วตอนนี้ กำลังสร้างอาคารเทพกาญจนา ผู้ใดมีความประสงค์จะร่วมบุญร่วมกุศลในการสร้างอาคารเทพกาญจนา ซึ่งคุณสุชาติ ได้เป็นประธาน เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง สองชั้นในครั้งนี้เป็นที่ รับประทานอาหารของเด็ก 2,200 กว่าคน แล้วก็เป็นห้องประชุมเป็นห้องปฏิบัติธรรม ฉะนั้นจะให้ความสะดวกสบายกับนักเรียนคณะครูบาอาจารย์ ประชาชนข้าราชการทั่วไปที่จะมาใช้ห้องประชุมนี้กว้างใหญ่ไพศาล ผู้ใดมีความประสงค์จะร่วมบุญร่วมกุศลก็ติดต่อมาที่ 086-795-5558 086-795-5558 ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศลช่วยเหลือเด็กกำพร้ายากจนที่วัดสระแก้วไม่ว่าจะเป็นอาหาร แห้งข้าวสารอาหารแห้งก็ดีเสื้อผ้าอาภรณ์ท่อนสบายก็ดีหยูกยารักษาโรคก็ดี หรือว่าเครื่องเขียนเครื่องกีฬาขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในการสร้างอาคารเทพกาญจนาก็ดีมาช่วยเหลือเด็กกำพร้ายากจน ด้วยข้าวสารอาหารแห้ง เสื้อผ้าอาภรณ์ท่อนสบายหยูกยารักษาโรค แม้เครื่องกีฬา และก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ นำมาเป็นเครื่องเขียนก็ดีขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสวัสดีหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติร่ำรวยทุกภพทุกชาติมีสติปัญญาดีทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติโดยทั่วกันทุกท่านขอเจริญพร